มื้อนี้อยู่กับช่องนะครับคนเดินทางวิถีไทยบ้านนะครับ คนเดินทางวิถีไทยบ้านสีพ้านะครับ มาทำความสะอาดซอยกันนะครับร่วมกันนะครับ เมื่อเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อ ก่อนสิออกพรรษาอีกมื้อนึงนะครับกับพี่น้องไทยบ้านโนนสมบูรณ์นะครับ สุผู้สุคนนะครับเขาเจ้าก็ มาเตรียมนะครับ เตรียมสถานที่เพื่อสิ เป็นงานมือวันที่สองนะครับ เพื่อออกพรรษาวันที่สองนะครับก็จะซอยกัน ทำความสะอาดวัดซอยกันนะครับไป ไปเบื้องด้านในนำกันครับ ไปเบื้องวิธีการเฮ็ด เตรียมงานนะครับ นะครับ บริเวณวัดนะครับ สิ่งที่เห็นอยู่นี่คือเขาเจ้านะครับ เอื้น ห้านสำหรับ ตั้งเทียนนะครับผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสานไว้นะครับ ห้านตั้งเทียนสำหรับ ออกพรรษา นะครับ สี่ร้อยอีก สี่ร้อยอีก หลายขั้นตอนอยู่ครับไว้ห้านตัวนี้บ่ทันได้แล้ว สี่ล้อต้นกล้วยนะครับ อีกสี่ต้นนะครับต้นกล้วยต้นอ้อยนะครับ ที่ไม่เห็ดประดับ ที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมดี
ผู้บ่มักก็ว่าบ่งามดอก <laughs> เนาะแต่ว่า คือลูก คือลูกคือเมียเฮานี่ล่ะเฮาเอาเฮาก็ว่าเฮางาม
อันนี้เขาติเฮ็ดจังไดก็ไม่เนี่ย
ใส่ขากระยอง
เป็นผักกระยองเฮ็ดจังไดผักกระยองมันหมายความว่าหยังผักกระยอง
ใส่เอ่อ บักกาใส่น้ำมันนี่แมลงหลาม
ใส่หมากกระยองนะครับเขาเอิ้นหมากกระยองติ
เป็นขากระยอง
โอขากระยองภาษาอีสานมันเนาะขากระยองว่าซั่นว่า
ขากระยองขวัญควายขวัญควายมันเป็นสามขา
แล้วก็เดี๋ยวไป พันไฟสามขา
เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งดอก
อ่านะครับเบิ่งขั้นตอนต่อไปเดี๋ยว นี่ขั้นตอนเริ่มแรก
ฟังก่อนกำลังปาดฝ่ายของข้าอยู่
ขั้นตอนเริ่มแรกเฮ็ดจังซี่ก่อน เราก็จะตั้งอ่ายังก็เป็นเสาติว่าเป็นเสาต้นกล้วยติสี่ต้น
อ้าวตั้งเสาแล้วก็เอากล้วยต้นกล้วยเข้ามาใส่ละ
ตั้งเสาต้น กล้วย อ้อยมีบ่อ้อย
เออกล้วยใส่อ้อยใส่
อ้อยใส่นะครับ
มีทูบมี
มีทูบ
ว่ามีทูบก็เสียบแขน
อ๋อนะครับนี่ล่ะคือ
แต่ยังแรงเขาก็ได้น้ำมันก็
ตัวแบบโหกนะครับคือสมัยโบราณเขา
เออ
นี่ละเดี๋ยวอีกขั้นตอนต่อไปนะครับร้อยสักครู่นะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆก่อน
วันนั้นถึงรอดอก
วันนั้นเกิดรอ นะผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ดนะครับประเพณีออกพรรษาสิบห้าค่ำติ เดือนยังก่อนเดือน เดือนสิบเอ็ดสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับ ใช้บ้านพี่น้องโนนสมบูรณ์กะนะครับเริ่ม ที่ออกมาแล้วล่ะ ครับ นี่ครับเพื่อนหมากหมากกระย่อม ภาษาอีสานเออแม่นบ่
อากะยอง
เออเออกากระย่อง
กินกา
กินกาตูมกานะครับเดี๋ยวบัก เป็นใส่นะเนาะเป็นบ่ เป็นใส่น้ำมันนะครับเนี่ยที่เป็นบักตูมนะครับบักตูมลักษณะบักตูม
ลูกตูมาปาดทดสอบมันก็เลยว่า
ครับ เป็นบักตูมนะครับมาเดี๋ยวนี้หยอดใส่กลางบักตูมแล้วก็น้ำมันใส่เราก็จุดไฟตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอเบิ่ง
ได้แล้วมาก่อนรถ
ไหน
คันมันเป็นสามที่มันตั้งบ่อยู่
โอ้แม่นแม่น
มันจะเป็นคันมันเป็นสามขามันตั้งบ่อยู่
เป็นสามขาหน่อยเนาะนี่นะครับผู้เฒ่า พาพาเห็ด
พอดีพอดีนอนซ้ำนี่เนาะ จะเอาตัดหลายบ่ดีดิ นี่นี่นี่ตัดแล้วตัดแล้วอ๋อ ที่ตัดที่มือมัน ไปยังไปหาหมอ
เห็ดหลายเติบ เห็ดเบิดนี่พอเลย
สองร้อยคนอ่ะ
สองร้อยพอดี นะครับ
สองมือเนาะ
สองมือ นะครับ
เงี้ยง่ายเติบเป็นโอ้โก้คนละ
เห็ด ประมาณสองร้อยชิ้นนี่สองร้อยชิ้นเห็ดแบบนี้สองร้อยชิ้น
ของกินตัวไต่สองมือเนาะมือละร้อยเนาะ
นะครับ ใส่สองมือมือละร้อยนะครับนี่ใส่สองร้อยชิ้น นะครับขั้นตอนการเห็ด นี่นะจะออกมาสามขาแบบนี้
เฮ็ดเป็นไงก็ตั้งดีได้ดีกันแต่ว่า
เออนะครับ
มันเสียงอันนั้น
อันนี้ยังก็เฮ็ด เฮ็ดห่านเดี๋ยวเอิ้นน่ะจิดม ห่านสำหรับ สำหรับอ่าไว้ตะวางเทียนนะครับนี่ขั้นตอนการเฮ็ดห่าน นะจิดมมัด ซอยเพิ่น นะครับก็จะเป็นห่านแล้วจะเป็นตะแกรง ตั้งขึ้นสี่เสา สี่เสามัดว่าซั่นว่า
อยู่รถน้ำ
นะครับ
ไปไหนนั่นน่ะสมี
เฮ็ดสี่หลัก อันนั้นเดี๋ยวสั่นบ่บ่เอาดิพอ โอ้ไปสั่นดิ นี่นะเฮ็ดมาเพิ่ม เฮ็ดเพิ่ม
เก่าว่ะ
อ่ะนี่ผู้เฒ่าผู้เฒ่าสมัยเก่า อันนี้ผู้เฒ่าสมัยเก่าต้องถามต้องถามเราสิฮู้ นะครับต้องถามเพิ่น นี่ครับนี่คือขั้นตอนการเฮ็ดห่าน ห่านอ่าห่านน้ำมันนะครับนี่ห่านน้ำมัน
หาพันแล้วนี่ ได้สามพันบาทแล้ว
ขั้นตอนการเทท่าน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดเป็นหลักหลักสี่หลักก่อน พี่น้องเขานี่ครับไทยบ้านโนนสมบูรณ์ซอยกันดีหลาย นี่
คนโคราช
คนโคราชบ่มันสมบูรณ์พอ ที่
คนโคราชเนาะ
อันนี้อันนี้จุดมนะครับหัวหน้าหัวหน้าคุ้ม
กูบ่ซื้อบอกแก
คุ้มยังคุ้มไปก่อนเนี่ย
เงาไปตัว
คุ้มคุ้มหกดิ
คุ้มหก
โอ้คุ้มหกหัวหน้าคุ้มหก
หมูกันมาเลยอยู่นี่ก็ได้หมูเกียรติเอาเอา
หัวหน้าคุ้มหก
น่าถงกับหมูไอ้นี่แหละ
หมู่เดียวกันดิ
นี่หมูเดียวกัน
หมู่เกียรติคือกันนะสันว่า
แม่นั่นกดมาเอาแม่ยาย
มันบ่ได้ยากบ่ได้ซื้อจับเล่นใส่เลยเดียว
อะไรตั้นอ่ะ
อ่า ไป เริ่มเป็นรูปเป็นรูปเอ่อเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว
เด็กแว่นน่ะเด็กแว่นนี่นะวัน
ใส่
เด็กแว่น
อันนี้เป็นต้นอ้อย
ลูกพี่เอ้ย
ต้นกล้วยพร้อมบ่นี่ กล้วยพร้อมอ้อยพร้อมดิ
เปียคือ
นับอ้อยสี่ สี่มุมสี่มุม อ้อยอ้อยสี่มุมกล้วยพร้อม
จะมีสองแล้ว
เหลือสองนะครับ อ่าเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วบ่เนี่ย
พี่สุรามาคิดไม่ได้พี่สุรา คิดมาเลย
นะครับหลังจาก ที่นั่นก็จีใส่ตะแกรงนะครับตะแกรง ตะแกรงตัวนี้นะครับ ก็ใส่ตัวนี้ขึ้นข้างบน เห็นบ่จุดมจุดมยกขึ้นเลย ยกท้ายเรื่องเนี่ยนั่นละจุดม
อันนี้ว่าเอาไปใส่ละ
นี่ครับแบบนี้ละ จุดมหลัง
พี่สุรา
เอาลองเบิ่งบ่เนี่ย
ว่ามากินกาอยู่
นี่ครับ เป็นนั้นเรียบร้อยป่ะเนี่ย
อะไรนี่
โอ้ยจุดมอ้อยมาเนี่ยจุดม อ้อยเดี๋ยวตัวหนึ่งอ่ะ อ้อยหนึ่งต้น นะครับ
ได้เลยเว้ย ได้ไหมหวาน อ้อยอ้อยอ้อย
นะครับเรียบร้อยนะครับเป็นที่อันเสร็จเรียบร้อยสำหรับ ห้านสำหรับวางขีดตุ่มกานะครับบักตุ่มกาสำหรับวางเทียนนะครับต้นเทียน วางเทียนให้ นะครับสำหรับอันนี้คือ บรรดาแม่ออก พี่น้องบ้านสมบูรณ์นะครับว่ากันซอยทำความสะอาด หาเบิ้งสุคนบ่แนว เต่านะครับเบิ้งสุโขสุคน มา
คันเฮาบ่เล่นเฮาบ่บ่บ่
แม่น
มันบ่กระตือรือร้นคันบ่
บ่รู้
ครับ
ว่าแต่อันไหนคือกัน
เล่นก็ได้ บ่สนใจ
ได้หลายแล้วบัดนี้
เรายาปลาพี่ไฮโลคือกัน
เคยแหละนี่เพิ่นว่าจั่งซี้บ่บ่คิดว่าสิมีตัวสิมักสิเล่นเด้เพราะว่าเราบ่เล่นเนาะล่ะ
จ้าผู้ที่เรียนนี่ก็จอจง
อืม
มาเนี่ยอันนี้ ผู้ทำความสะอาด สะอาดคักบ่เนี่ย หอมคักหอมเนี่ย